สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาให้ได้เลือกซื้อกันอีกแล้วนะครับคันนี้ สวยแล้วก็คุ้มค่าด้วยครับสำหรับสายแคมป์สายเที่ยวไม่ควรพลาดครับ Chevrolet Zafira 1.8 เกียร์ออโต้ครับคันนี้รถปี 2002 กับราคาถูกๆเพียง 57,000 บาทเท่านั้นเองรถปี 2002 ครับอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆก็ยังใหม่ใช้ได้อีกยาว หลังคาเรียบๆไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักสีสันเงางามทั้งคันครับ เป็นรถบ้านครับสภาพดีเลยทีเดียวเครื่องดีเกียร์ดีพร้อมใช้งานอัตราเร่งดีเลยครับ แอร์เย็นเจี๊ยบภายในก็สวยครับเบาะหนังช่วงล่างยังดีเลี้ยวสุดไม่ดัง ครับตัวสีสันสวยงามครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง ไม่มีชนหนักนะครับบอดี้เดิมโรงงานเลย เบาะพับเรียบได้ครับใส่ของใหญ่ของยาวไปเที่ยวไปแคมป์ ซื้อของกลับบ้านเดินทางกลับต่างจังหวัดกันได้สบายๆครับรถบ้านเล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีปีหน้านู่นเลยนะครับภาษี 67 พิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการนะครับแถวแบริ่ง 48 นะครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ภายในสวยเช่นกันนะภายในสวยแอร์เย็นเจี๊ยบเบาะหนังกระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าห้องโดยสารสะอาดพร้อมใช้ สนใจสามารถไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกไปดูครับทางเจ้าของมีบริการสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ ค่าส่งก็ตามระยะทางนะครับ ภาษี 67 นะครับใช้กันยาวๆปีหน้าสนใจสามารถสายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ